สวัสดีค่ะ ดิฉันถวิลวดีบุรีกุลนะคะ ปัจจุบันก็เป็นรองเลขาธิการของสถาบันพระปกเกล้า ซึ่งเป็นสถาบันวิชาการภายใต้กำกับของประธานรัฐสภา ทำหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมวิจัยทางด้านการเมืองการปกครองนะคะ แล้วก็จบจากนิด้าหลักสูตร นานาชาตินะคะ แล้วก็บังเอิญ จบเป็นคนแรกเลยตอนที่นิด้าเปิดหลักสูตรภาษาอังกฤษขึ้นมา แล้วก็ รู้สึกว่าเข้มงวดมากนะคะ แล้วก็ถือว่าความรู้ที่ได้เนี่ยเยอะมากเพราะเรียนเรียนเยอะค่ะ โดยเฉพาะเน้นทางด้านวิจัย ทั้งด้านวิจัยเชิงปริมาณและวิจัยเชิงคุณภาพทำให้ เรียนก็เลยสมัครไปเป็นผู้อำนวยการ ทางด้านวิจัยที่สถาบันพระปกเกล้านะคะแล้วก็ทำงานวิจัยเยอะแยะ แล้วก็ด้วยความความรู้ที่ได้ในเรื่องของ ความหนักแน่นในกระบวนการศึกษาวิจัย และโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายที่นั้นเรียนเนี่ยก็ทำให้ไปนำเสนอ นโยบายริเริ่มนโยบายในระดับชาติเยอะมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่เรียนภาคภูมิใจก็คือ ได้ผลักดันนโยบายที่นำไปสู่การเป็น รัฐธรรมนูญเป็นมาตราหนึ่งในรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญที่เขียนเรื่องเกี่ยวกับความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะ ซึ่งได้จุดประกายมาจากการเรียนนโยบายสาธารณะที่นิด้านะคะ อันนั้นก็ถือว่าครูบาอาจารย์เนี่ยให้ความรู้เราเยอะมากในเรื่องนี้ ก็ถือว่าการเรียนที่นี่เนี่ย ก็ไม่ต่างจากเรียนที่ต่างประเทศ เพราะว่าเรียนได้ได้โอกาสที่ไปไปอินเดียนานะคะอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่ง ต้องได้รับความเมตตาจาก ที่นิด้าด้วยนะคะที่ให้ทุนเราไปก็เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ Indiana University ที่บลูมิงตันแล้วทำให้ได้ไปเจอกับอาจารย์ที่เก่งมากทางด้านนโยบายอีก แล้วก็เรียนลึกไปในเรื่องของนโยบายทางด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งในนั้นก็ทำวิทยานิพนธ์อยู่ แล้วก็กลับมาไม่นานอาจารย์ที่เรียนไปเรียนด้วยที่อินเดียนาก็ได้รางวัลโนเบลนะคะ ก็ถือว่านิด้าเนี่ยทำให้เรียนได้ได้พบปะครูครูบาอาจารย์ที่เก่งเยอะ เพราะว่าครูบาอาจารย์ที่นิด้าตอนที่สอนนั้นเนี่ย มาเป็นที่ปรึกษาซึ่งอาจารย์เก่งมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ถวัลย์รัตน์ซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าท่านอาจารย์สุจิตราที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งคู่ แล้วก็ท่านอาจารย์สมบัติที่ เข้มงวดมากนะคะ แต่ว่า สิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยในที่สุดเนี่ยลูกศิษย์ก็เอาไปใช้เยอะมาก เพราะว่าบังเอิญไปอยู่ในสถานะที่ทำงานนโยบายเกี่ยวกับนโยบายโดยเฉพาะเนี่ยถือว่าถ้าเราไม่ได้เรียนที่นี่เราก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่าด้วยองค์ความรู้พื้นฐานที่แน่นมาก แล้วก็ความรู้พื้นฐานทางด้านการวิจัยที่แน่นมากเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะไปแข่งขันกับคนอื่นได้ได้รางวัลหลายครั้งค่ะ รางวัลการวิจัยระดับดีเยี่ยม คือวิทยานิพนธ์ก็ได้ดีเยี่ยม รางวัลการวิจัยก็ได้ดีเยี่ยม แล้วก็ระดับดีคือทั้งสาขารัฐประศาสนศาสตร์รัฐศาสตร์แล้วก็สาขาสังคมวิทยาค่ะ ก็ถือว่า เป็นเป็นผลงานของการเรียนที่นี่นะคะ ต้องต้องขอขอบคุณค่ะ